สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้ำฟ้าและน้ำฝนมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการเขียนคำขึ้นต้นและคำลงท้ายจดหมายมาฝากเพื่อนๆกัน
ไปดูหลักการเขียนกันเลยค่ะ
คำขึ้นต้นและลงท้ายในการเขียนจดหมาย ผู้รับพระขึ้นต้นนมัสการ ลงท้ายนมัสการด้วยความเคารพ ครู ขึ้นต้น เรียน ชื่อครูที่เคารพ ลงท้ายด้วยความเคารพอย่างสูง พ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ ขึ้นต้น กราบเท้า ชื่อพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ที่เคารพอย่างสูง ลงท้ายด้วยความเคารพรักอย่างสูง เพื่อน ขึ้นต้น ชื่อเพื่อนรัก หรือสวัสดี ชื่อเพื่อนรัก ลงท้าย รักและคิดถึง หรือคิดถึงเสมอ น้อง ขึ้นต้น ถึง ชื่อน้องรัก ลงท้าย รักและคิดถึง หรือคิดถึงเสมอ
การเขียนจดหมายก็เป็นอีกวิธีหนึ่งสุดคลาสสิกที่น่าลองไม่หยอกเลยนะคะ น้ำฝนเชื่อว่าถ้าทำแล้วคุณจะหลงเสน่ห์วิธีการเขียนจดหมายแบบเดิมๆนี้ โดยไม่รู้ตัวเลยล่ะค่ะ
แล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย